นะครับ
มาครับคุณผู้ชม
ควายดำครับ
ส่งมอบ ควายเผือกครับ
ควายดำนะครับรุ่นไม่เกินร้อยสี่สิบนะครับ
วันนี้คือได้แชมป์แล้วก็
แล้วก็ท่านกำนันครับเชิญเลยครับท่านกำนันเชิญ
ส่งมอบเลยครับในราคาห้า
แล้วก็ของอุ่นนะครับเอาควายมาเลยครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเชิญเลยครับ
ห้าแสนบาท
การตัดสินของกรรมการถือว่าเป็น ข้อมูลสนับสนุนอย่างดีที่สุดแล้ว อืมหนองบัวลำพูนี่สะพัดจริงๆนะครับ เมื่อวาน
เครื่องดื่มแบทเทิลไทย เหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อและออกกำลังกาย คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด
ได้ไปใช้เงิน
ทีมงานเสี่ยเก๋ชัยนาทกับ
ก็มีปฏิเสธอยู่ท่านเดียวครับคือท่านอาจารย์ปรีชา
เสี่ยโซ่ครับ ห้าแสนบาทนะครับผมตัวนี้
ไม่ยอมไปใช้บริการนวดแผนโบราณครับเมื่อวาน โอ้โห
สองตัวสี่ล้านสี่ตัวไหนสามล้านหนุน ตัวนี้สามล้านนะครับตัวนี้ล้านสี่นะครับพี่น้อง
ยืนยันนะครับน้าไหม
ตัวนี้
ยืนยันครับ
ตัวนี้สามล้าน
ไม่ได้ไปเช่ามา
ดูเลยครับดูเลยครับ
ที่จอด
ตัวโน้นล้านสี่ครับควายเผือก
กำลังเอาเงินออกนะครับพี่น้องดูได้เลยนะครับนี่ซื้อขายกันจริงๆนะครับ สี่ล้านสี่นะครับพี่น้อง
เป็น ตัวโน้นจะเป็นตัวเมียครับ
เอามาถ่ายรูปกลางสนามหน่อยครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้
อ่า
สองตัวสี่ล้านสี่กันไปเลยครับ
ไอ้ขุนพลมาหรือยังขุนพล จูงควายมาเร็วๆลูกเสียเวลา
นะครับวงการควายงามครับผม ไม่มีการ
เจ้าขุนพลมาด้วยนะ
มีการเฟกครับผมซื้อขายกันจริงครับ
ย้ายจาก ใจแสวงฟาร์มไปไหนครับขุน ฮะ
จากแสวงฟาร์มครับควายงามหนองบัวลำพูเสี่ยอุ่น
ไฟ
ไปที่ราเมศฟาร์มอุดรธานีนะครับยินดีกับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ
เอาเอายังไงเอาให้ผู้ซื้ออยู่อยู่ด้านหัวควาย
ไป ไปราเมศฟาร์ม
ครับ
อุดรธานี
แล้วก็
ควายตัวนี้นะครับเป็นลูกเจ้าบิ๊กเบิร์ดกับแม่หางคดนะครับซึ่งแม่หางคดตอนนี้อยู่กับคนจูงควายตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ
ต้ง
ราคาสามล้านบาทนะครับตัวนี้
กับ แม่หางคดตามประวัติก็มาจากท่านอเนกนี่แหละครับ
อ่า
โอ้รูปร่างหน้าตาคือพันธุกรรมเขาชัดเจนนะครับคุณผู้ชม ถ้าพันธุกรรมชัดเจนก็เนี่ยเขาซื้อขายกันในราคาหลักล้านครับ
โอ้โชคดีนะ
ก็วงการควายงามก็จะซื้อกัน
เจ้าขุนพล จะได้ไปดูบั้งไฟพญานาค
แบบนี้มามาเป็นสิบปีแล้วครับไม่ใช่เพิ่งเคยซื้อขายกันครับผม
นี่นะครับเงินสามล้านบาทนะครับสี่ล้านสี่นะครับสองตัวนี้นะครับ
เนี่ยครับ
ท่าให้สวยหน่อยครับจะได้ถ่ายรูปให้สวย
อ่าถ่ายรูปสวยๆที่ถามผมบ่อยๆคุณเลี้ยงควายคุณได้อะไรถามประจำอันนั้นเป็น
คุณผู้ชม สี่ล้านสี่แสนบาท
ความชอบส่วนบุคคลครับคุณลุง
อ้าว
นี่ครับ
ก็อย่างน้องบินไง
ครับถ่ายรูปเลยนะครับ
ซื้อขายกันจริง
อ่านี่แหละครับสองตัว
ครับครับขอให้
สี่ล้านสี่
ขอให้เข้ากล้องให้เห็นรูปทุกคนนะครับ
ครับผม ครับ
กรรมการมาด้วย
เชิญเชิญทุกท่านนะครับ ไปถ่ายรูปกับควายตัวละสามล้านครับ
นั่นเองนี่แหละ
เนี่ยครับมีสักขีพยานหลายท่านนะครับสำหรับการส่งมอบ
ต้องขอขั้นเวลานิดนึงนะครับคงจะเสร็จอยู่หรอกนะครับวันนี้
วันนี้ครับผม
เพราะมันเป็นรายได้ของพี่น้องชาวตำบลบ้านขามนะครับ
เนื้อตัวดีมากนะครับสำหรับควายตัวนี้
วันนี้ ตำบลบ้านขามเงินเข้าหกล้านครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่ครับ นี่ครับซูมให้ดูในเงินสดๆเลี้ยงควายแล้วได้ตังค์
เงินสดๆซื้อขายกันจริงๆนะครับ ที่เรารีบไม่รอพิธีเปิดก็คือเจ้าของควายจะรีบไปเมืองนอกนะครับ
ไหนผู้ผู้ซื้อหรือผู้ขาย
ผู้ซื้อครับ
อันนี้อันนี้ผู้ซื้ออยู่ที่ไหนครับ
เจ้าเดียวกันไหมหุ่น
อ๋อ
คนละเจ้าใช่ไหม
รังสิตโอ้
โอ้เป็นควายกรุงเทพเลยนะครับไปรังสิตครับตัวนี้ในราคาล้านสี่ครับ
ไป โอ้โหดีใจที่คนรังสิตมาเลี้ยงควายครับ
โอ้ ไม่ครับของผมตัวข้างหลังนู่นครับ
ตัวนี้ครับ อ๋อตัวข้างหลังโอเคครับ
อันนี้เงินสดๆครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมนี่เลี้ยงควายได้ตังค์นะครับ สี่ล้านสี่ไปเลย สองตัว โอเคครับ เราเจอตัวใหม่ครับผม
หนึ่งล้านบาทนะครับ
ครับผม
นี่ครับ ตัวนี้หนึ่งล้านบาทถ้วน
เจ้าของผู้ขายดีใจนะครับเมื่อวานเลยซื้อปลาไหลมาต้มหนึ่งกิโล
วันนี้นี่คือ มูลค่าห้าล้านสี่แสนบาทครับสามตัว
ก็ขอให้
สำหรับที่หนองบัวลำพูครับ
ลื่นไหลซื้อขายคล่องเหมือนปลาไหลนะครับ
สองตัวแรก สี่ล้านสี่ตัวนี้หนึ่งล้าน
ผมบอกแล้วถ้าการขายควายผู้ชายแค่คนเลี้ยงคนรับเงินก็คือผู้หญิงครับ
เป็นห้าล้านสี่ ตัวของเสี่ยโซ่อีกห้าแสนครับ
ทุกราย
กี่ล้านแล้วเนี่ยวันนี้ ห้าล้าน
อ่าหนึ่งถึงยี่สิบหกเอาเข้าพร้อมกันไหม
ห้าล้าน ห้าล้านเก้าครับสำหรับวันนี้ เนี่ยครับ
มันห้าสิบกว่าตัวเข้าหมดไหมครับ เอาหนึ่งถึงยี่สิบหกนะครับมาเข้าสนามพักควายก่อนนะครับ
กี่พยานครับ
เพศเมียนะครับยี่สิบเจ็ด
โอเคครับเจอกัน
ยินดีด้วยครับ
ยี่สิบเจ็ดขึ้นไปให้รอก่อนนะครับเพราะว่าควาย
ในการประกวด